สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อ
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้จะได้มาซอดบ้านเอ้อนางพี่น้อง
แม่นแล้ว
จากที่พาเดี๋ยวไปเลาะมาหลายมื้อ
แม่น
เฮาสิมากินนั้นน้ำพริกปลาทูเนาะของโปรดของน้องน้อย เพราะว่าตอนนั้นนะ
มื้อนี้ก็จัดให้น้องแล้วพี่น้อง
เอ้ยมีเพิ่นพากินมือเนาะ เอฟ ซี แล้วว่าว่า
อย่าพาน้องเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนสามีเอ้ยเพิ่นว่าโอ้ย
เอามื้อนี้บ่เอาบ่บ่วง
มื้อนี้ไม่ใช้บ่วงนะวันนี้นะ
เอาเหรอ
เราจะเปิดมือวันนี้
เอาเอาเอาไป
น้องโหน่งขอมาพี่น้องเอ้ยติดใจ
ว่าเอาวางใส่อันฟ้านะ
เขาติดใจเอ้ยมีเอ้ยว่ะ โอเคเอ้ยจัดให้ว่ะ
ใส่กะปิพี่น้อง
ไปว่าน้องโน่งว่ามื้อนี้เอ้ยสิพาไปทางลัด
น้ำพริกกะปิ
โอ้ย มาจนเที่ยวเนาะเที่ยวจนว่า อันนั้นจนเขาจื้อไปละ แต่สามียังบ่จื้อยังอันหลงทางอยู่โอ้ย
ไป ไปทางลัดคือว่าไก่ไก่ก็ทางปกติวะ
หน้าแหล่พุ่นละพี่น้องเอ้ย แดดเที่ยงฟ้าพุ่นว่าขลาดคุณขลาดพี่เอาตัว
โพดละ
อืม
ก็ตายแล้วว่ะ นายตัวเองได้ว่ะ พี่น้อง signature ที่เราไปเก็บอยู่ริมโขงลวกมาแล้ว
ผักอีโฮม เฮาบ่มีดอกเฮากินยอดเอาพี่น้อง
เนี่ยมันก็ได้
นี่
ยาระบายดีดีเด้อ
อืม
นี่พี่น้องโอ้ ว้าวนางยอดอวบนะ
เอ้าเก็บเฉยๆนี่คือคักแท้
แคมของหมดน่ะกะเจ้าตัด อันต้นมันออกแล้วมัน ตอมันน่ะเกิดยอดขึ้นมา
อืม เจ้าก็เจ้าเอาไว้กินอยู่บ่ได้เนาะ
กะเจ้าเด็ดอยู่ได้
ยังอยู่ต้นหนึ่งเนาะเราบ่ได้เอา
อืม กะเจ้าเด็ดอยู่มันแตกตลอด
เอ้ยมีจนย้านวะอ้วโพด
อ้าวอวบจนบ่กล้าหัก
บ่ อันนี้หาอวบคักเด้
อืม
บัดเพิ่นออกมาค่ะ
อ้าว
อืมผักหัวใส่แล้วไหม
ไหน
อืม อันนี้เทซะนี่ก็ได้
บ่สิให้เข้าแต่ละจานน่ะนะ
อันนี้เดซัน
เออ
ว่ะ
หัวนี่
เอาสิเทให้ปะเอาเอาเดี๋ยวนี่นี่นี่
อยากหัวว่าวันนี้เราจะไม่ไม่ใช้บ่วง
บ่เอาใส่ เออเอาหน่อยเดียว
เอาอีนางอันนี้
เอาเดียว อีกนิดนึง อืมนัวได้เนี่ยพี่น้อง
กินเออ เอาอีน้อยเอาอีกเอาหลายๆเอา
เออบ่ได้ <laughs> พอแล้ว
โอ้ยกินเมื่อไรจังเติมเอ้า
อืม
มาตาใหญ่กว่าท้องนะพี่น้อง
เอาอันนั้นนี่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  นี่ตักใส่
อืม
ข้าว ให้พี่พาเหรอ
มีจานเจ้า
อืม
เดี๋ยวนะ
เป็นนางใส่บ่วงพี่น้องเขาสิบ่ใส่บ่วง
เดี๋ยวเปิดประเดิมให้
หัวปลาทูหายไปเลยสองตัว
หัวหลุด
ลืมวิธีกินไปแล้ว
อะไร
ตามระวังหง
เย็นเนาะบ่
อ้า
นี่
คิดว่าสิหนาวแต่ลอยกระทงร้อนครับ
เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้
ยามหนาวก็หนาวอยู่บ่อยู่นครพนม
โอ้ยโคตรหนาว จะหักสองปีแล้วบ่หนาว
นี่พี่น้อง
อืม
น้ำพริกกะปิลงไปแล้ว
เอาหัวปลาทู
แย่งกันกินหัว
นี่นะ เอาปลาใส่แล้ว
โอเค
แล้วก็เอาผัก
บ่แม่นเอื้อยหมีพาเฮ็ดไปทั่วทีปพี่น้อง น้องน้อยอย่าเฮ็ดเอง
น้องน้อยเอื้อพากินเพิ่นมากบัดนี้
อืมแถวนั้นเขาเจ้าก็กิน
นี่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วก็นุ้ย
ฮะ
มือเปิบลงแบบนี้ เนียนเนียนเนียนลง
โอเค
คนไทยหลายคนเพิ่นก็กินเนาะจ้ะพี่น้องกินมือ
นี่นะ อืม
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 แมงวันกำลังมา
กะปิทำงานแล้ว
ใช้มือดันเข้าไป
อืม ดัน อืม
อืม
แล้วหัวตอนนั้นเพชรเห็นเพชรจะกินนำ เลิกโรงเรียนมา มาหา มาหาน้าหมี น้าหมี
หมดหรือยังวะ
น้ำพริกกะปิแยกไว้ป่ะ
เอาไปเห็นเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย กินคือเฮากินในคลิปเลย
อืม
จูบมือแท้จูบมือว่า
อืม
เดี๋ยวโทรหาเพชรก่อนถ้าเพชรอยู่ เอาไปฝากเพชร
อืม วันลอยกระทงไม่เจอเพชรนะคะ
อืม
ไม่รู้เพชรไปอยู่ไหน
อาจสิมารอบดึกบ่
หาตัวนะ
อืม
กำลังเป็นสาวพี่น้องเอ้ย
ผักอีโฮม
กำลังแตะสาวใหม่ มาตั้งหลายเถื่อก็หาเห็นต้นมะฮุ่ง หมากดกแท้
อืม
กินซุกอยู่บ่
กินเหรอแย่งกันกินก็กระลอก
อืม
มะรุ่ง
อะไรอืมต้น
อืม ต้นเตี้ยค่ะคักอันนี้
ของเตี้ย
อืม เกิดเองบ่
มาเลย
ปลูก
โอ้
เจียวเกิดเอง <chuckles>
อืม ใหญ่ขนาด
อืม
กินแล้วกุดตาลเลย
กินสดก็ได้จ้ะ
กระรอกตัวอันมื้อนั้นเราเห็นตัวสีน้ำตาลเนาะเมื่ออันนั้นมาตัวสีขาวงามงามสองตัว
อืม
อืม
มันคือมะฮุ่งปล่อยให้มันกิน
สงสัยเพิ่นอาศัยอยู่นี่บ่จัก
อืมอืมป่า
อืม
หยัง
เราก็เห็นเนาะอยู่วัดเนาะ
อืม นกก็มี
ตัวหนึ่ง
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฝั่งไทยค่ะ โรงทานหลายคักหลายแน่เลยนะ
อืม
ไหลมาลึก
สะอ่อนพี่น้อง
ๆ ฝั่งลาว โอ้ย บ่พอกิน บ่วงมีทำไมไม่ใช้เนาะ อืม
ครบรอบหนึ่งปีป่ะนี่
ยอดใหญ่มากเลย จักจักปีแล้วเราไปกินอยู่นะ
อืมปีปลายแล้วบ่
ตอนเก่าไอ้นางอยู่
ได้บรรยากาศดีขนาดบ่ริมโขง
กินอยู่แคมน้ำเลย
มันฮ้อนทีแรกว่าสิชวนไปอั่นริมโขง
หวานเนาะ ยอดอัน
หวานนะบ่ขิวเลย
หวานยอดใหญ่แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บๆ
อืม
ดอกเพิ่นที่เขาเจ้าเอาไปแกงส้มอะดอกกับหมากเพิ่น
อืม บ่เห็นต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ อยากไปเก็บดอก ตัดลงเบิดแล้ว <chuckles> กินแบบยุคหินนะพี่น้อง
<chuckles>
ยุคหิน ยังไม่มีไฟ
อืม <laughs> ถ้าถ้ายังบ่มีไผแนะนำให้เอาหมากหุ่งไปไว้อยู่เรือน
อืม
เราจะได้เห็นหงส์
อืม
เห็นบ่ฮู้
อืม เราจะเห็นหุง
เราไปเที่ยวงานลอยกระทง อยู่ใต้สะพานมื้อนั้นเนาะ เราถ่ายถูกคนอีหลีเนาะ ถ่ายรูปถูกคนอีหลีพี่น้อง
อืมแม่น
นางนพมาศค่ะ
ยังบ่ทันประกวดนะ เพิ่นกำลังแต่งตัว
อืม น้องข้าวว่ะ พี่คนสวยอยากดูพี่คนสวยว่ะเออ
น้องข่าวแหละรู้ก่อนหมู่ อยากถ่ายรูปกับพี่คนนี้เนาะ
อืม
บ่
อืม น้าหมีก็ถ่ายนำอีก
อืม
เอาไปเอามาไปเป็นผู้ชนะเลิศเนาะอืม
นึกว่าฮู้แล้วซะดอก
อืม
ไปถ่ายกับเขา
ไม่รู้
พอดีเอาหลานไปฟ้าวมา ยังบ่ทันประกวด ย้านยายเพิ่นคองหั้นนะ ค่ำ
ดวงดีไอ้จ้ะเฮา
ประมาณหกโมงครึ่งมาส่งเพิ่น เขาประกวดประมาณทุ่ม
จัดใหญ่คักเนาะ
อืม
คักอีหลี
อืม
ทำอิฐแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากมานำนะ
อืม
น้อยว่ามื้ออื่นแม่ไปนำนะบัดมื้ออื่นเช้ามาบ่ไปละ <laughs>
เมื่อยเดินทางเนาะแมว เพื่อจะมาฮอดแล้วก็เมื่อย อืม
พอดีกินน้ำพริกบ่เผ็ดแรง
มื้อที่ไปกิน
บ่ส้ม แต่เทื่อ
อยู่อั่นแคมป์ของมื้อนะเกือบไห้
เผ็ดแรง
เผ็ด
น้ำพริกสามหน่วย บ่วงเขาอาจจะไม่ได้ขายแล้ว ติดใจมือแล้วบัดนี้
กลับบ้านไปคงจะได้ทิ้งบ่วงเลย <laughs>
แม่หาบ่วงบ่เจอแล้วบัดนี้ แม่เอ้ย ว่าเราติดใจมือแล้วเราบ่เอาบ่วงเด้อว่ะ เก็บถิ้มเบิด
ปลาทูนัวค่ะเนาะ
อืม
อืมนัวอืม
ร้านนี้หั้นนัวแซ่บ คันร้านอยู่หว่างทางกลางหั้นบ่ปานใด
เพราะว่า เอื้อยหมีไปซื้อบ่อยก็เลยรู้ว่าร้านใดแซ่บ
ร้านใดมี
ร้านหว่าง อั่น ทางกลางบ่อนคนขายปลาพู้น ร้านเอื้อยน่ะขาย ถ้าปลาทูทาง อั่น ทาง อั่น โซนอันนั้นหะ มันอยากเค็ม
เป็น
มันสิบ่นัว เคยซื้อแล้ว
ต้นทางไหน
โซนหม้อง อั่น ป้านุ่นขายปลานะ มันสิบ่อยากนัว
อืมเข้าไปทางในบ่
เข้าไปทางกลางอีก อือ ทางกลางค่ะ
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube พี่น้อง
อืม
อันเอ้ยน้องได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะ
แม่น
คันบ่ได้เฮ็ด YouTube ค่ะสมัยตะกี้พี่น้องเป็นปีเลยตั้งแต่เห็นกันเทื่อหนึ่ง
แม่นแล้ว
เดี๋ยวน้องผู้นั้นมาหาเดี๋ยวน้องผู้นี้มาหา พอได้หายคิดฮอดเนาะ
ต่างไปถ่าย YouTube แหน่น้องก็
อืม
พอได้มีรายได้ ซื้ออยากซื้อกินพี่น้องเอ้ย เราบ่มีอาชีพ มีแต่ทำนา
แม่นแล้ว
ทำสวน ทำไร่ เกือบร้องเป็นเพลงแล้ว น้องโหน่งโตเกียวสาวหมีอยู่นำกันแข้วแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ยอม หัวตลอด
ดีแต่โตเกียวบ่มานำ
อืม
ฉันกลัวนี้อีก
เพิ่นเมื่อยบ่ตะเกียวคือว่า
เป็นเมื่อยแล้ว
ถ้าเพิ่นมีภาระ
อืมเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว โทรมามื้อเว็นนี้พี่น้องไล่งัวอยู่ทุ่งนาพู้น โอ๊ย ว่ะ บ่แม่น อั่น บ่แม่นหยังเขาเอิ้น บ่แม่นคนชำนาญ
อืม
น้องน้อยเป็นคนเลี้ยงเนาะ
น้องน้อยฝากไว้ ฝากไว้ประมาณสามสี่วัน
ตั้งแล้วเมื่อจม
เพิ่นไล่งัวอยู่พู้น
อืม ไหลงัวอยู่ทั่วทุ่ง
อืม
คันปลาทูเค็มแล้วกินกับอันนี้มันให้สิเค็มไปหน้า
แม่น
แต่อันนี้นี่อร่อยแล้ว
นัว นัวแซ่บ น้องเพชรเห็นน่ากินก็อยากเลยนี่ค่ะ
อืม
มันมีเฮ็ดหยังก็แซ่บน้องเพิ่น
สุดใจ
อืมทอดไข่ก็แซ่บ
เคย เคยเลี้ยงเพิ่นตอนยังน้อยเด้
อืม
อืม
ม่วนหยังแล้วบัดนี้
เคยมีปะ
อืม
เขากำลังสิไปไสวะเอื้อยสิพา <laughs>
มาทางไหนนี่นะ
ทางใบพัด เข้าทางอัน ทางพระธาตุคงถม ตัดออกไปทางอัน ทางอันหยังนะ
อืม
โอ๊ย จักสิว่าแนวใดแล้วบ่จื่อจักเทื่อ
เอื้อยสิพาไปทางลัดปะลัดไปลัดมาเออมีเขากำลังสิไปไสนี่วะเอื้อยกำลังหาทางวะ
หน้าจนแหล่หน้าจนแหล่
เอื้อยกำลังหาทางวะมากับโตเกียวตอนนั้นก็ลงแม่นบ่ก็เลยแบบอยากท้าท้าระบบอีกเทื่อหนึ่ง
อืม ก็เลยว่า อะ ลองอีกเทื่อหนึ่งว่ะ
เออ
เป็นคนแบบความจำสั้นบ่ คือว่าแนวใด บ่ช่างสังเกต
อืม
บ่แม่นความจำสั้นบ่สังเกตว่าไปแล้วไปอย่างเดียว
เคยไปหม้องใดไปแต่หม้องนั้นเดะ แล้ว
เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าเนาะ
นี่นี่
มาเทื่อใดก็มีแต่พาพี่นางกินตลอดเลย
อ่า
เอาไว้คราวหน้ามาแล้วสิพาพี่นางไปออกกำลังกาย <laughs>
ไปเต้นแอโรบิก
มายามใดก็พาแต่พี่นางกินข้าวพี่น้อง
เออ
เต้นได้หยังพี่น้อง
อันนี้คือกูเต้นแอโรบิก
เบิดจานหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง
เสียดายกินข้าวเที่ยงอิ่มโพด
อืม
เออมีแต่ว่าอ่าบ่คำนึงถึงอันน้ำพริกกะปิเราเลยล้อวะ
อืม เตือนเพิ่นอยู่
อืม
ผักกินเยอะเยอะ
บ่ได้พาคนเข้ามาลิ้นเด้อเอ้ยนางเลยพี่น้อง
อืม
คิดอยู่นะวะ
คิดอยู่ว่าสิพามาดีบ่วะ
เพิ่นถามอยู่วานนี้
ป้านางไปไหนวะ
ว่าอยู่
ป้านางไปไหนวะ
อืม
มาเว้นสิชวนไปหาคนเขาอยากจะไปรับมาเล่นนำ
เจ้าก็เบิ่งอยู่ว่าคลิปนะ
เบิ่งหา
อืมป้านางไปไหนวะ
เดี๋ยวว่าสิมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าจะไปหาไปหาคนเขามาเล่นนำ
เวียกหลายเนาะล่ะ
เพิ่นจื้อมาคุคนเนาะพี่น้อง
รักทุกคน
บัดบ่เห็นโดนเพิ่นเล่นตัวได้บัดนี้
อืม ลิ้นตัว
ธรรมดาเด็กน้อย
ไม่ให้จับเลยค่ะ ให้ป้าหมีจับเลย
ไล่ขนเข้าจนเหงื่อแตก
โตเกียวจนไข่แตก
อืม
ไหลของเขา
กำลังเรียนนะสมัย
ยามเพิ่นล้มเดี๋ยวเพิ่นเจ็บนี่ไหลคุบเพิ่นยายเพิ่นทาสีเรือนใหม่ คิ้ว
เนาะ
รีโนเวต
อืม
จักหน่อยก็ใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องขวัญข้าวก็ได้ ขนาดเพชรเนาะ
อืม
เห็นตอนนั้นยังน้อยน้อยอยู่ตอนนี้เป็นเป็นสาวแล้วเพชรกะ
เด็กน้อยจักหน่อยก็มีโลกส่วนตัวเนาะ บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็
อืม
มีเพื่อนมีอะไรไปเล่นไปเที่ยว ช่วงนี้อะ อยู่ อยู่กับพ่อแม่ใช้เวลากับพ่อแม่
อืม
ตอนเด็กมาเมื่อไหร่เห็นเพชรตลอด ตอนนี้ไม่เจอ
เดี๋ยวนี้ คันหายแน่น้อยหนึ่งเหรอบ่รับโทรศัพท์พี่น้องน้องเป็น
อืม
นอนก็บ่อยากนอนนะแม่นอนคนเดียว
อืม
โลกส่วนตัวสูงตอนยังน้อยซ้ำก่อนเข้าอยู่โลดอยู่นำลูก
เข้าสู่ เข้าสู่วัยรุ่น
อืม
จักปีละเพชร
สิบสอง
สิบสอง
อืม
อืมแซ่บ
หมดจานหนึ่ง อร่อยมาก
นัวจริง
นัวมือ
นัว <laughs>
นัวฝีมือ
ตอนเที่ยงนั้นร้อนร้อนเด้อเออมีเนาะ
อืม
เราพาเดี๋ยวเลาะ
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้หั่นลอยกระทงแล้วแล้วว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
พาน้องเลาะไปซื้อแนวกิน
เพิ่นเชิดสิงโต
ตอนแลง
ตอนแรกบ่
ตอนเราผ่านมา
อืม
เพิ่นนั่นแบบว่า ซื้อขันทำบุญเนาะ เสิร์ชไปเสิร์ชไปแล้วไผอยากทำบุญนะป้อนลงบาตรหั้น
แม่นบ่บ่ได้แม่นเสิร์ชแบบนั้น
อันนี้คือเต็นโตมังกรยาวๆนั้นน่ะ
เต้นอยู่ในงาน
อืม
บ่แม่นไปเสิร์ชสิงโตหาเงินนั้น
น้องน้อยคิดว่าตรุษจีนซะดอก
เดี๋ยวจั่งพาน้องนงไปแวะเบิ่ง คันแม่นตอนแลง
เจ้าพ่อหมื่นศาลเจ้าพ่อหมื่น
อ๋อ
เขาเราเฮ็ดทุกปี
พอดีเลยตอนแรกมีถนนคนเดิน
อืม
ก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวไปเลาะถนนคนเดินจากเมือ
สิกลับแล้วพี่น้อง สิกลับปะแล้วบาดนี้
ไว้เจอกันใหม่ปีหน้า <laughs>
ปีหน้าแป๊บเดียว
ปีหน้าแป๊บเดียวเดือนเดียว
อืม
ตอนวันนั้นนั้นเห็นไดวันเขาดาวน์เนาะสามสิบเอ็ด
อืม
เอานอนนอนปีหน้าเจอกัน
นอน อืม
นอนเป็นปีปีนี้ปะ
แม่น อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บจริง
แซ่บจริง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะ ให้น้องน้อยมาหาพี่สาวบ่อยๆสำหรับคลิปนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
แม่น แม่นแล้ว
สบายด
สบายดีีพี่น้องบ๊ายบ
สบายดีจ้
บ๊ายบา
า
า
ย
ย